สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ Foreign Policy Magazine นั้นรายงานนะครับว่าในขณะที่ฝุ่นจากการประชุมที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ยังคงไม่ทันจางหาย เหล่าผู้นำโลกมีกำหนดจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในยุโรป เพื่อเข้าร่วมการประชุมความมั่นคงมิวนิกนะครับในวาระสำคัญบนเวทีหลักในการประชุมลับนับไม่ถ้วน คืออนาคตของพันธมิตรข้ามแอตแลนติก ผู้นำบางคนเช่นเลขาธิการนาโตอย่างมาร์ค รุตเตอร์อาจจะพยายามอธิบายคลี่คลายวิกฤตล่าสุดเกี่ยวกับกรณีเกาะกรีนแลนด์โดยยืนยันว่าแนวคิดใดๆเกี่ยวกับความมั่นคงของยุโรปในยุคหลังสหรัฐเป็นเพียงความเพ้อฝัน แต่มุมมองดังกล่าวถึงแม้จะเต็มไปด้วยความหวัง กำลังกลับสูญเสียความน่าเชื่อถือ และที่แย่กว่านั้นคือมันกำลังทำลายความเร่งด่วนในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับที่น่าสนใจก็คือว่าในส่วนของผู้นำ อย่างฟรีดริช เมิร์ซนะครับผู้นำของเยอรมนีนั้นเนี่ยก็เรียกร้องให้ยุโรปนั้นกลับมา ฟื้นความสัมพันธ์กับทางด้านสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้นฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdateกันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ บรรดาพันธมิตรยุโรปของสหรัฐต้องยอมความยอมรับความจริงที่น่าอึดอัดและก็โชคร้ายนะครับว่านาโต้นั้นกำลังกลายเป็นพันธมิตรซอมบี้ ในทางพิธีการนะครับโครงสร้างเชิงกระบวนการยังคงอยู่ครบถ้วนมีสำนักงานใหญ่ที่พลุกพล่านในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพันธมิตรในยุโรปที่เป็นชาวอเมริกันผู้มีอำนาจและมีขีดความสามารถทางทหารที่น่าเกรงขามประจำการอยู่ทั่วทั้งทวีปแต่ว่าจิตวิญญาณที่ขับเคลื่อนพันธมิตรซึ่งก็คือความมุ่งมั่นของสหรัฐต่อการป้องกันร่วมกันภายใต้มาตราห้าของกฎบัตรก่อตั้งนั้นได้สูญสิ้นไปแล้วหากปราศจากพลังชีวิตนี้นาโต้ย่อมขาดความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจที่เคยสร้างความมั่นใจให้แก่พันธมิตรและการยับยั้งศัตรูมานานหลายสิบปีการฟื้นฟูนั้นเป็นไปได้แต่เป็นแต่จำเป็นต้องให้ชาวยุโรปเข้ามาเป็นเจ้าของพันธมิตรด้วยตนเองก่อนที่จะสายเกินไป วาระการดำรงตำแหน่งสมัยแรกของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้สร้างวิกฤตความเชื่อมั่นให้แก่นาโต้มาแล้ว โดยประธานาธิบดีได้วิพากษ์วิจารณ์พันธมิตรซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าล้าสมัยและไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งต่อสหรัฐพร้อมทั้งตำหนิพันธมิตรที่ไม่ยอมจ่ายงบประมาณด้านกลาโหมในส่วนของตน ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือการที่เขาบอกว่าเงื่อนไขการป้องกันร่วมกันในมาตราห้านั้นมีเงื่อนไขทรัมป์เคยพิจารณาในการส่วนตัวที่จะถอนตัวออกจากพันธมิตรและกล่าวต่อสาธารณะเกี่ยวกับการออกจากนาโต้หากพันธมิตรไม่ชำระ ค่าใช้จ่าย แม้ว่าการโจมตีเหล่านี้จะสลับกับข้อความที่สร้างความมั่นใจจากทรัมป์และทีมงานในสมัยแรกของเขา แต่ความวิตกกังวลของพันธมิตรยังอยู่ จนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า ประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครง ผู้นำของฝรั่งเศสได้ประกาศว่านาโตอยู่ในภาวะสมองตาย อย่างไรก็ตามคำกล่าวของมาครงนั้นยังเร็วเกินไป นาโตยังคงอยู่รอดและเติบโตได้ จุดต่ำสุดของวาระแรกของทรัมป์ถูกตามมาด้วยความเป็นเอกภาพที่โดดเด่นของพันธมิตร ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดน พันธมิตรได้ร่วมมือกันตอบโต้การรุกรานยูเครนของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ขณะที่จำนวนพันธมิตรที่บรรลุข้อตกลงงบประมาณกลาโหมเพิ่มมากขึ้น พร้อมกับการรับฟินแลนด์และสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกใหม่ ในช่วงปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่านาโต้จะผ่านพ้นมรสุมการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์อีกสมัย ได้จากการประชุมสุดยอดนาโต้ปี สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงเฮก สามารถหลีกเลี่ยงข้อขัดแย้งและมอบชัยชนะครั้งใหญ่ให้แก่ทรัมป์ด้วยพันธสัญญาของพันธมิตรที่จะเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมและงบประมาณที่เกี่ยวข้องขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะที่มาร์ค รุตเตอร์ เลขาธิการนาโต้ได้พัฒนาความสัมพันธ์แบบ ประจบสอพลออย่างไม่ละอายกับทรัมป์เพื่อรักษาช่องทางการสื่อสารระหว่างทำเนียบขาวกับทางด้าน สหภาพยุโรป แม้แต่จุดยืนที่น่ากังวลที่สุดบางประการในนโยบายของยูเครนที่ทรัมป์เอ็นเอียงไปทางรัสเซียก็ถูกพลิกกลับมา หลังได้รับแรงต้านจากยุโรป แต่ครั้งนี้แตกต่างกันออกไปวิกฤตเหนือเกาะกรีนแลนด์ไม่เหมือนกับวิกฤตใดที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้า และมันตามมาด้วยชุดการเคลื่อนไหวของสหรัฐที่เผยให้เห็นความกลวงเปล่านะครับนักแกนกลางของนาโต้ความมุ่งมั่นที่ทรัมป์จะประกาศว่าจะใช้กำลังทหารเพื่อผนวกกรีนแลนด์ถือเป็นภัยคุกคามที่จะรุกรานหนึ่งในพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ที่สุดของสหรัฐ นอกจากนั้นเขาได้ขู่ยกระดับภาษีศุลกากรต่อพันธมิตรแปดประเทศที่คัดค้านความทะเยอทะยานแบบจักรวรรดินิยมของสหรัฐ และยังสำทับว่าเขาอาจจะไม่ปกป้องกรีนแลนด์หากถูกรัสเซียหรือว่าจีนรุกราน เหตุการณ์กรีนแลนด์ได้เปิดโปงการใช้นโยบายประนีประนอมไม่ใช่กลยุทธ์ที่ยั่งยืนสำหรับยุโรป มาร์ค รุตเตอร์นั้นอาจจะสามารถเจรจาข้อตกลงกรอบการทำงานให้ทรัมป์สงบลงได้ชั่วคราว แต่ข้อตกลงที่บรรลุในการประชุม World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นเพียงฉากหน้า เป็นเพียงการพักรบชั่วคราว มากกว่าจะเป็นการยุติปัญหาการกินพื้นที่กรีนแลนด์อย่างถาวร ยิ่งไปกว่านั้นคำขู่เรื่องกรีนแลนด์ของทรัมป์ยังเกิดขึ้นบนพื้นฐานของการล่วงละเมิดข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่ทวีความรุนแรงขึ้นตลอดสองเดือน โดยในเดือนธันวาคมทำเนียบขาวได้เผยแพร่ยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติที่น่าตกใจ ซึ่งลดระดับภัยคุกคามจากรัสเซียต่อยุโรป เตือนถึงการลบเลือนทางอารยธรรมของทวีป และเรียกร้องให้มีการแทรกแซงทางการเมืองเพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายขวาจัดที่ต่อต้านสหภาพยุโรป ส่วนในเดือน มักเดือนพฤศจิกายนทรัมป์ก็ทำให้โลกตกตะลึงด้วยการพยายามบังคับใช้แผนสันติภาพ ยี่สิบแปด ประเด็นที่เข้าข้างรัสเซียต่อยูเครนและผู้สนับสนุนยุโรป แม้ว่าเขาจะยอมถอยในภายหลังแต่ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้เผยให้เห็นว่านาโต้กลายเป็นพันธมิตรที่กลวงเปล่าโดยพื้นฐานขาดสัญญาณของชีวิตในส่วนที่สำคัญที่สุดหัวใจของนาโต้ก็คือมาตรา ห้า ซึ่งเป็นพันธสัญญาที่สหรัฐจะเข้าไปปกป้องพันธมิตรหากถูกโจมตี แม้ว่าความเต็มใจที่แท้จริงของสหรัฐนั้นจะแลกสหรัฐกับฝรั่งเศสตามคำกล่าวของอันตำนานของชาวเดอโกจะเป็นคำถามอยู่เสมอ แต่พันธมิตร พันธสัญญาของสหรัฐจะมีความน่าเชื่อถือเพียงพอมานานหลายสิบปีเพื่อรักษาความสงบแต่ความน่าเชื่อถือนี้มาจากขีดความสามารถที่สหรัฐวางกำลังไว้ข้างหน้าในยุโรปแต่ยังมาจากคำยืนยันถึงเจตจำนงทางการเมืองและมรดกความไว้วางใจหลังสงครามที่ผูกมัดนานาชาติข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเอาไว้ในด้วยกัน ในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าทรัมป์จะตัดสินใจเข้าแทรกแซงเพื่อปกป้องพันธมิตรนาโต้ความพึงพอใจของเขาชัดเจนว่าอยู่ที่รัสเซียและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็ทราบดีมีหนทางมากมายที่รัสเซียนั้นอาจจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้เช่นการยกระดับการรณรงค์ก่อวินาศกรรมในประเทศนาโต้ความพยายามยึดสะพานทางบกผ่านลิทัวเนียไปยังคาลินินกราดหรือว่าการปฏิบัติการที่อ้างว่าเป็นด้านมนุษยธรรมที่เป็นปกป้องผู้พูดภาษารัสเซียในเอสโตเนียหากปูตินดำเนินการได้เร็วพอและมีเรื่องราวบังหน้าที่ดีสหรัฐจะตอบสนองอย่างไรบางทีแรงกดดันทางการเมืองและชื่อเสียงอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทรัมป์ไม่อาจต้านทานได้แต่จะใครยอมเอาความปลอดภัยของตนเองไปเสี่ยงกับความเต็มใจของเขาที่จะปฏิบัติการอย่างเต็ม ที่และก็เด็ดขาดและเสี่ยงสงครามกับรัสเซียเพียงเพื่อพื้นที่ชายแดนบอลติกเพียงเล็กน้อย ในขณะเดียวกันนั้นเหล่าชนชั้นนำในเมืองหลวงของนาโต้กำลังจัดการกับภาวะแห่งความสูญเสียแต่สาธารณชนในยุโรปดูเหมือนจะเข้าใจสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้จากการสำรวจความคิดเห็นสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแห่งยุโรปแสดงให้เห็นว่าแม้ก่อนที่วิกฤตกรีนแลนด์จะถึงจุดเดือดมีพลเมืองสหภาพยุโรปเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มองว่าสหรัฐเป็นพันธมิตรในขณะที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าสหรัฐนั้นเป็นคู่แข่งหรือว่าศัตรูนาโต้อาจจะ กระเพลกต่อไปในภาวะซอมบี้หลีกเลี่ยงวิกฤตล้มเหลวในการรับมือกับสถานการณ์กลยุทธ์การทำให้ซ้ำสงบลงด้วยการประกาศงบประมาณด้านกลาโหมที่ดูหวือหวาอย่างต่อเนื่องอาจเพียงพอที่จะยับยั้งการแตกหักที่รุนแรงได้แต่นั่นจะมีความหมายเพียงเล็กน้อยหากว่าผู้นำยุโรปปฏิเสธที่จะเปลี่ยนสกุลเงินยูโรเหล่านั้นให้กลายเป็นขีดความสามารถที่แท้จริงหากปราศจากการตัดสินใจในทางการเมืองที่ยากลำบากสมาชิกยุโรปของนาโตอาจไม่สามารถบรรลุยอดเงินลงทุนที่ประเมินไว้หนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐที่จำเป็นสำหรับการป้องกันตนเองผลที่ตามมาก็คือว่าพันธมิตรจะมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นและเติมเต็มจุดบกพร่องได้บ้างแต่ยังคงล้มเหลวในการบรรลุอำนาจอิสระด้านความมั่นคงที่แท้จริงกล่าวคืออนาคตของยุโรปจะยังคงขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือของพันธมิตรพันธสัญญาในมาตราห้าของสหรัฐต่อไปสิ่งเหล่านี้อาจจะยอมรับได้หากพันธมิตรไม่เคยถูกทดสอบแต่มันจะกลายเป็นความตายของนาโต้หากทรัมป์หรือว่าปูตินตัดสินใจลงมือทรัมป์อาจจะทำตามคำขู่และถอนตัวออกไปแม้ว่าสหรัฐจะยังคงผูกพันทางกฎหมายกับสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือแต่คำสั่งฝ่ายบริหาร ที่ประกาศถอนตัว ของสหรัฐนั้นก็มีเพียงพอที่จะฆ่าพันธมิตรนี้ได้ส่วนปูตินซึ่งแสวงหาความพินาศของนาโต้มานานอาจตัดสินใจบีบมือทรัมป์ผ่านการรุกรานแต่ทว่าพันธมิตรจะเลือกหลีกเลี่ยงการอ้างมาตราห้าเพื่อรักษาหน้าแต่นั่นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตในตัวเองอยู่ดีทางเลือกที่ดีกว่าคือการที่ผู้นำยุโรปนั้นต้องลงมือก่อนที่จะสายเกินไปนาโต้สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ด้วยการสร้างเสาหลักแห่งยุโรปของพันธมิตรที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีสหรัฐก็ตามสหภาพยุโรปได้ปลดล็อกทรัพยากรที่สำคัญสมาชิกนาโต้ได้ยกระดับเป้าหมายงบประมาณด้านกลาโหมหากพันธมิตรในยุโรปสามารถเปลี่ยนแผนและพันธสัญญาเหล่านี้เป็นการลงทุนที่มีการประสานงานและมุ่งเน้นได้เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาสามารถที่จะขยายฐานอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศและสร้างขีดความสามารถด้านด้านการป้องกันที่สำคัญ ยุโรปกำลังเผชิญช่องว่างในการป้องกันทางอากาศและการปล่อยจรวดสู่อากาศการขนส่งทางยุทธศาสตร์การโจมตีระยะไกลรวมถึงระบบข่าวกรองการเฝ้าตรวจการสอดแนมแต่ทวีปนี้มีทรัพยากรที่สามารถระดมมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างและส่งเสริมขีดความสามารถตามแบบเหล่านี้ได้ในด้านนิวเคลียร์ฝรั่งเศสและอังกฤษสามารถปรับปรุงคลังแสงของตนเพื่อมอบสิ่งที่คล้ายกันกับการปกป้องปรามนิวเคลียร์ของขอบเขตของยุโรปและพันธมิตรแห่งความเต็มใจที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อประสานนโยบายของยูเครนอาจกลายเป็นแกนกลางขององค์กรตัดสินใจที่มีอิทธิพลต่อนาโต้จากภายนอกสู่ภายในภาพสะท้อนของอนาคตนี้เพิ่งแสดงให้เห็นในการซ้อมรบครั้งใหญ่นะครับ Steadfast Dusk ที่มีกำลังพล หนึ่งหมื่น นายจาก สิบเอ็ด ประเทศโดยไม่มีอาวุธหรือว่าทหารสหรัฐแม้แต่นายเดียว ผู้นำยุโรปไม่สามารถควบคุมสิ่งที่ทรัมป์หรือว่าปูตินทำได้แต่พวกเขาสามารถคาดการณ์ถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุดและเตรียมตัวตามนั้นหากสมาชิกยุโรปนาโต้ต้องการให้พันธมิตรอยู่รอดพวกเขาต้องเผชิญกับความเป็นจริงในสัปดาห์นี้ที่มิวนิกซึ่งหมายถึงการปฏิเสธความพยายามสร้างความเชื่อมั่นจากรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์และละทิ้งภาพลวงตาที่หลอมประโลมใจว่าสภาวะยุคทรัมป์จะกลับมาหลังจากเขาพ้นตำแหน่งไปแล้วมีเพียงการยอมรับว่านาโต้ได้กลายเป็นซอมบี้เท่านั้นที่ผู้นำยุโรปสามารถทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อดึงพันธมิตรเหล่านี้กลับจากความตายได้ในขณะเดียวกันนั้นครับนายกรัฐมนตรีฟรีดริช เมิร์ซผู้นำของเยอรมนีกล่าวเปิดการประชุมความมั่นคงมิวนิกเรียกร้องให้ยุโรปนั้นมีความเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อรีเซ็ตความสัมพันธ์กับสหรัฐส่วนสหรัฐเองก็ซ่อมแซมและฟื้นฟูความไว้วางใจยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางมหาอำนาจท่ามกลางความเชื่อว่าระเบียบโลกที่ยึดตามกติกาสากลนั้นไม่ดำรงอยู่ในรูปแบบเดิมอีกต่อไปแม้แต่สหรัฐเองก็ไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะเดินหน้าเพียงลำพังในยุคของการแข่งขันของมหาอำนาจแต่ในขณะเดียวกันนั้นยุโรปเองต้องเร่งเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศด้วยฟรีดริช เมิร์ซระบุว่าการเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ไม่ได้เป็นเพียงข้อได้เปรียบของยุโรปเท่านั้นแต่ยังเป็นข้อได้เปรียบของสหรัฐด้วยดังนั้นทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันฟื้นฟูความไว้วางใจซึ่งกันและกันทั้งนี้คำปราศัยของฟรีดริช เมิร์ซสะท้อนทิศทางที่ผู้นำยุโรปจำนวนมากกำลังพยายามกำหนดเส้นทางอิสระมากขึ้นหลังเผชิญกับความผันผวนในความสัมพันธ์กับสหรัฐตลอดปีที่ผ่านมาแต่ยังพยายามรักษาพันธมิตรกับสหรัฐเอาไว้ ด้านมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็บอกว่าความสัมพันธ์ข้ามแอตแลนติกกำลังอยู่ในช่วงเวลาชี้ชะตาของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโลกยุคเดิมที่เขาเติบโตมานั้นได้สิ้นสุดลงแล้วและทุกฝ่ายจำเป็นต้องทบทวนบทบาทของตัวเองในภูมิรัฐศาสตร์ยุคใหม่ทั้งนี้สหรัฐยังคงผูกพันบางบางอย่างอย่างลึกซึ้งกับยุโรป และอนาคตของทั้งสองฝ่ายยังคงเชื่อมโยงกันแต่จะต้องหารือกันใหม่ว่าเส้นทางข้าม ข้ามไปข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร การประชุมปีนี้เกิดขึ้นท่ามกลางบริบทของความขัดแย้งหลายจุดทั่วโลก ขณะที่สมมติฐานถึงความร่วมมือเคยเป็นรากฐานของเวทีนี้ถูกสั่นคลอน แต่ผลสำรวจของยูกอฟ หก ประเทศในยุโรปขนาดใหญ่ระบุว่าความนิยมสหรัฐในยุโรปนั้นลดลงต่ำสุดนับตั้งแต่เริ่มสำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในระดับความกังวลต่อสหรัฐนั้นใกล้เคียงหรือว่าสูงกว่าความรับรู้ภัยคุกคามจากจีนอิหร่านหรือว่าเกาหลีเหนือแม้ยังต่ำกว่ารัสเซียภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้ดำเนินนโยบายสร้างความไม่สบายใจแก่พันธมิตรยุโรปทั้งการโค่นล้มผู้นำเวเนซุเอลาการขู่ประเทศในลาตินอเมริกาว่าด้วยการปฏิบัติการทางทหารการตั้งกำแพงภาษีกับพันธมิตรและคู่แข่งตลอดจนการพูดพูดถึงการผนวกกรีนแลนด์จากเดนมาร์กซึ่งเป็นสมาชิกนาโตเช่นกันซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นอาจบั่นทอนรากฐานของพันธมิตรลงได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้เพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหรือว่าสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและก็ในทุกๆข่าวที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ